สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันนะครับผมมาจัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานสองสามวันนะครับผมโอเคผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผมมาจัดไปครับมา วันนี้ก็จะมาโชว์สเต็ปสักหน่อยละกันนะครับผมมาวันนี้มีทุนมาห้าร้อยกับเกมใหม่ของ PG กันนะมา ว่าแล้วก็ไปกันนะครับผมมาขอปรับเทอร์โบครับมาขยับ bet สักหน่อยครับมา ไปที่ bet สิบหน่อยมากดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมาจัดมาเนี่ยเออมาสวยงามว่ะสิบสองมา ว่าจากไหนโอ้โหไม่มีต่อว่ะอ้าวมามีวายว่ะทุกคนมาเด้ครับผมแบบนี้ ยังไงล่ะจ๊ะเออมาที่ไหนเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเล็มๆเรื่อยๆเล็มๆมา ทีละนิดทีละหน่อยโอ้โหจัดมาครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกมาได้ต่ออยู่นะจ๊ะทุกคน วายมันยังไม่หมดเราก็ยังไม่ถอยนะจ๊ะ สิว่าจังไดล่ะครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเต็มหน้ากระดานไหมโอ้โหเกือบไปแล้วนะอ๋อมาจ้ะมาจ้ะโบกนี้โอ้โหวายไม่หยุดไม่หย่อนอยู่ที่คูณเจ็ดคูณแปดมาแล้ว มาสวยงามจริงๆครับแบบนี้ จัดไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆมาโอ้โหจัดมาสามร้อยสามสิบเนาะ ไปครับเอาเรื่อยๆว่ามาว่ามาว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ โอ้โหจัดมาครับผมจัดมาคูณสิบสองครับผมโอ้โหบังนี้ บังง่ายๆไปเลยเนาะครับผมโอ้โหจัดมาครับสองเจ็ดสามนะ ไม่ธรรมดาครับทุกคนครับโอ้โหจัดมาครับผมบังนี้ว่าจังไดโอ้โหมาครับไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โหจัดมาครับสี่ร้อยห้านะโอ้โหดูวายครับวายเต็มหน้ากระดานแบบนี้โอ้โห สวยบระอายโอ้โหจัดมาครับผมมา scatter สองดอกแล้ว ได้ลุ้นอยู่ครับผมได้ลุ้นอยู่ยังไงหนึ่งดอกสองดอก ว่าจังไดไหมจังหนึ่งดอกใน scatter scatter โอ้โหน่าเสียดายครับผมโอ้โหมา mega win ไปครับหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะโอ้โหพอได้เล็มอยู่ครับผมบางนี้ มาแป๊บเดียวครับจัดไปครับสองพันสองร้อยละ มาขอขยับ bet ไปที่ bet ห้าสิบสักหน่อยละกันนะเผื่อจะมั่งมั่งนะ มาบวกมาอีกสักพันก็จะพอแล้ววันนี้มา ตั้งไว้แค่สามพันนะทุนห้าร้อยวันนี้มา โอ้โหแต่จังจังเงียบๆหน่อยนะครับผมทุกคนมาจังไดละโอ้โหจัดมาสวยงามพระรามเป็ด ไผ่สิว่าจังไดก็โอ้โหห้าสิบกว่าเท่าทุนนะพอได้เล่มอยู่อามาโอ้โหไม่ต่อว่ะน่าเสียดายมากว่าแล้วก็ไปเงาๆกันเลยโอ้โหโอ้โหจัดมาดิครับผมโบกนี้สวยงามพระรามเป็ดจริงๆเออมา จัดไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆเอาทีละนิดทีละหน่อยเออมาสามสิบ จัดไปทีละนิดทีละหน่อยเออบางนี้จัดมาดิครับผมมาไหลเงาๆแบบนี้เออมาดิ ไผ่สีวาจางไหนล่ะครับผมมาดิเออมาวายอยู่แบบนี้ก็สวยงามอยู่ อ่ะจัดเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆเนาะเออมา scatter แบบนี้ก็สวยงามมาดิหนึ่งดอกเท่านั้นว่ายังไง รอหน่อยรอหน่อย มาดิขอหนึ่งดอกหนึ่งดอกก็จัดมาดิครับผมมา free game สวยงามมากเลย มาสตาร์ทกันไปเลยยาวๆครับสิบครั้งนะ bet ห้าสิบซะด้วยนะครับผมทุนห้าร้อยเราวันนี้โอ้โหจัดไปสองดอกสามดอกยังเงียบเหมือนเดิมเลย คือเงียบจังบักราเอ้ย มาเรื่องแม่เออเอออ่ะยี่สิบก่อนครับเปิดฉากมา มาเนี่ยบาเดมาขอสักสามพันจะได้ไหมวันนี้มาเออมาว่าเอาว่าเอาเรื่องอยู่ว่ะ มาว่าทุกคนโอ้โหเงียบจอยปันหอยเนรูนะ จัดไปเรื่อยๆเออมาว่า เอาว่าเอาว่าเอาว่าดอกนี้เอาว่าทุกคนเอาว่าเอาเรื่องอยู่นะอือหือมา ดอกเขียวๆนี่ไม่มีต่อว่าอาจัดมาสามหกศูนย์นะพอได้เล่มอยู่นะจ๊ะทุกคนเออมาได้สวยงาม มาอีกดิโพโพโพเออมา ห้าแฉกสามแฉกสี่แฉกก็มามาบ้างนี้สามร้อยยี่ครับ วายมาแบบนี้ก็สวยงามโอ้วายวายวายมาจัดมาหกร้อยแปดสิบนะบวกนี้มา เอาไปเรื่อยๆกันสักหน่อยละกันไอ้ที่ว่าจังไหนละโอ้โหเงียบจ้อยจัดมาเก้าสิบพอได้โยกได้เล็มอยู่ จัดไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเนาะอย่าไปหยองอย่าไปหยองโอ้โหเงียบจ้อยปันหอยแน่รู้ ไปทีว่าจังไหนละครับผมมาก็มาจ้า โอ้โหบางนี้จัดมาจ้าสี่ร้อยห้าสิบคูณที่สิบเอ็ดโบกไปครับสี่ร้อยเก้าสิบห้านะวายมาแบบนี้ก็สวยงามเลยครับผมยี่สิบห้ามาแล้ว ว่าจังไหนละครับผมมาอีกสามสิบห้า จัดมาอีกสี่ร้อยห้าสิบห้านะจ๊ะทุกคนวายแบบนี้ก็สวยงามดิยังไงจะฟรีในฟรีไหมฟรีไหนฟรีว่าจังไหนโอ้โหน่าเสียดายมากจัดมาอีกเก้าร้อยห้าสิบนะ โอ้โหห้าร้อยจัดมาที่สี่พันแล้วนะผมทุนห้าร้อย พอได้โยกได้เล็มอยู่ว่าทุกคนว่าจังไหนล่ะครับผมโอ้โหมาเอาเรื่องอยู่ไหลรัวๆแบบนี้โอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบจัดไปครับคูณสิบหกครับ คูณเยอะคูณหนักจัดไปโอ้โหไอ้ big win หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหจัดมาที่ห้าพันแล้วครับผมตอนนี้ ไม่ธรรมดาว่าทุกคนโอ้โหมา ว่าจังไดระบบนี้มาอีกสามร้อยสี่สิบนะอือหือมาบังสุดท้ายเน้นๆบังสุดท้ายเน้นๆบักราเก้าร้อยเก้าสิบไป มาจะโดนต่อไหมล่ะโอ้โหมาอีกแล้วว่าจังไดระบบนี้ มาอีกเจ็ดร้อยหกสิบครับผมไม่ธรรมดาอีเรียบโอ้โหบกนี้มาอีกว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องห้าร้อยมาจัดไปที่เจ็ดพันเจ็ดร้อยแล้วโอ้โหมา รางวัล mega win ไปดิครับผมสองพันห้าร้อยเก้าสิบนะโอ้โหสุดจัดปารัดบอกของแท้แม่ประนอมกันเลยนะ โอ้โหไหลไปรัวๆห้าพันสี่ร้อยเลยครับผมมารางวัลรวมเราวันนี้ โอ้โหสุดจัดปาราดบอกไปขอไปจักสองสามดอกในบักราเอ้เนาะ มาอย่าไปหยองกับมัน มาเอาก่อนแท้สิบละ มาจักหน่อยเออมาดิไหลรัวๆแบบนี้โคตรชอบเลยครับผมมาเออมาดิหกสิบ มาคูณสามมาอ้าวมาดิครับผมบางนี้สามร้อย ว่าจังไหนระโบกนี้โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยจัดมาที่แปดพันเก้าแล้วตอนนี้ยังไงครับบางนี้โอ้โหมายี่สิบห้ายังไงยังไงยังไงจะถึงหมื่นไหม วันนี้จะได้หมื่นไหมครับผมมา มารอชมกันครับโอ้โหบางนี้จัดมาครับหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้านะ ไปกันอีกจักดอกแน่ลามาอย่าให้มันต่ำเก้าพันละเออยังไงล่ะครับผมมาขอจักดอกขอจักดอกแน่มา พอได้ต่อทุนแน่พอได้ต่อทุนแน่เออมาเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยบางนี้จัดมาที่หนึ่งร้อยเออ ยังไงได้ต่อไหมโอ้โหได้ต่อดิครับผมแบบนี้สวยงามเลย จัดมาอีกหกสิบบาททุกคน สีว่าจังไดระบบนี้ มาพอได้โยกได้เล็มอยู่กันไปจากสองสามดอกในบักระ มาสองสามดอกจะพอแล้ววันนี้มา มันเชิงบานปลายไปแล้วตอนนี้เออจัดมาดิสวยงามอยู่ว่ะเอาว่าเอาว่ามาว่ะโอ้โหมาว่ะทุกคนดูดิ ดูดิหัวใจมันมาว่ะโอ้โหคูณสามเอาเรื่องครับผมตอนนี้ ไปแล้วตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้ามาว่ะมาว่ะโอ้สามร้อยยี่สิบห้าว่ะโอ้ดูวายดิทุกคนดูวายดิโอ้เต็มหน้ากระดานไปครับผมมาสุดจัดปารัดบอกครับผมมาบังไงๆเนี่ยบังนี่บังไงๆเนี่ยบักราเออสี่ร้อยยี่อ่าฮะจัดมาครับจะถึงหมื่นไหมขออีกร้อย ขออีกร้อยได้ไหมขออีกร้อยได้ไหมอีกหนึ่งร้อยเท่านั้นจะถอยแล้วมาเข้าฟรีเกมเถอะเหมือนไงมา ว่าจังไหนล่ะครับผมบอกนี่โอ้โหจัดมาที่สี่ร้อยครับโอ้โหจัดมาที่หนึ่งหมื่นสามร้อยแล้วตอนนี้โอ้โห สุดจัดปารัดบอกครับจัดมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะโอ้โหสุดจัดปารัดบอกครับผมมาบวกมาขนาดนี้เราจะอยู่กันทำไมนะครับผมโอเคมาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมาของเกมใหม่ของ พี เจ นะครับผมมาวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ